โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะมาเทียบค่าพลังนะครับผม Fernando Torres ทั้งสองเวอร์ชันนี้นะ ก็มีความคล้ายคลึงกันนะฮะ บางคนอาจจะเลือกใช้ไม่ถูกนะ เอาจริง ถ้าส่วนตัวผมดูแค่ภายนอกเนี่ย เดี๋ยวนะ นะฮะ ถ้าส่วนตัวผมดูแค่ภายนอกเนี่ยผมผมเลือกของลิเวอร์พูลนะ แต่ข้างในไม่รู้ว่าเป็นยังไงเหมือนกันนะมา เรามาเทียบกันช็อตต่อช็อตเลยแล้วกันนะครับผม นะฮะ ค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ แปดสิบเก้า เหมือนกันทั้งคู่เป็นกองหน้านะครับผมนะของฝั่งเอตมาดริดเนี่ยอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนะแล้วก็ฝั่งลิเวอร์พูลเนี่ยอายุ ยี่สิบสี่ ปี ห่างกัน สาม ปีนะครับผมโอเค นะเก้าอ่าแปดสิบเก้าด้วยกันทั้งคู่ ในเวลเริ่มต้นนะเวลตันเนี่ย เก้าสิบแปดนะครับผมของเอตมาดริดเก้าสิบแปดของลิเวอร์พูลอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ดนะแต่ boost แล้วเนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบเก้า เหมือนกันทั้งคู่นะครับผมก็ทำให้เลือกยากเหมือนกันนะสองเวอร์ชันนี้นะครับผมถ้าดูจากค่าพลังก็ ก็ลิเวอร์พูลว่ะ ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะ ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะว่าทำไมต้องเลือกลิเวอร์พูลแต่ถ้าดูจากค่าพลังแล้วก็ดูแค่โปรไฟล์นักเตะเนี่ย ลิเวอร์พูลว่ะ นะฮะลิเวอร์พูลว่ะเอาจริงๆลิเวอร์พูลตอเรสของเอตมาดริดเนี่ยไม่ค่อยมีคนใช้ส่วนใหญ่ใช้ลิเวอร์พูลกันนะส่วนผมก็ใช้ลิเวอร์พูล <laughs> นะครับผมโอเค แต่เอตมาดริดผมก็ไม่มีไงก็เลยแบบไม่ได้มาสังเกตนะครับผมโอเคแต่ก็เก้าเก้าเหมือนกันนะนะฮะลิเวอร์พูลดีกว่าหรือแอตเลติโกมาดริดดีกว่าเรามาดูกันนะช็อตต่อช็อตเลยแล้วกันนะอันดับแรกผมขอตั้งตรงนี้ก่อนให้มันเท่ากันก่อนจะได้ดูง่ายๆนะฮะโอเคเท่าแล้วนะครับผมทำเกมรุกนะฮะ ทำเกมรุกเนี่ยของเอตมาดริดดีกว่าหนึ่งนะดีกว่านะนะก็คือเก้าแปดของลิเวอร์พูลเก้าเจ็ดเท่านั้นนะครับผมแสดงว่าของเอตมาดริด กินไปข้อนี้เอตมาดริดกินนะครับผมสำหรับการทำเกมรุกนะฮะหาช่องดีนั่นแหละนะครับผมเอตมาดริดกินแล้วก็จบสกอร์เก้าเก้าอันนี้เท่ากันนะครับผมเท่ากันแล้วก็มีพลังการยิงเก้าสิบเอ็ดนะครับผมก็เท่ากันนะฮะเท่าซ้ายเท่าขวาน่าจะเท่ากันหมดตรงนี้นะครับผมโอเคตรงนี้ผ่านไปก็ให้ให้เป็นฝั่งของเอตมาดริดที่กินไปตรงนี้ก็คือทำเกมรุกนะครับผมอย่างเงินเท่ากันนะฮะแล้วก็ ball control นะครับผม ball control เอตมาดริดเนี่ยเก้าสิบสี่ ball control ลิเวอร์พูลเก้าสิบห้าดีขึ้นมานะครับผมสังเกตเห็นได้ชัดแล้วนะครับผมลิเวอร์พูล ball control ดีกว่าเก้าสิบห้านะฮะเก้าอันนี้เก้าสิบสี่แต่เลี้ยงบอลแปดสิบเจ็ดลิเวอร์พูลแปดสิบหกนะครับผมเห็นไหมมันก็มีข้อแตกต่างนะนะฮะนะลิเวอร์พูลแปดสิบหกเอตมาดริดแปดสิบเจ็ดนะครับผมเล่นบอลกับตัวแปดสิบแปดนะฮะเล่นบอลกับตัวของเอตมาดริดแปดสิบแปดของลิเวอร์พูลล่ะ แปดสิบเจ็ดเฮ้ยรู้สึกว่ารู้สึกว่าจะลบอีกแล้วนะครับผมลิเวอร์พูลแปดสิบเจ็ดเอตมาดริดแปดสิบแปดนะครับผมแล้วก็ balance ของเอตมาดริดแปดสิบเก้า แปดสิบเก้านะลิเวอร์พูลก็แปดสิบเก้าเหมือนกันนะครับผมตรงนี้แสดงว่าของลิเวอร์พูลที่กินที่กินของเอตมาดริดก็คือ ball control ที่ดีกว่าส่วนเลี้ยงบอลกับเล่นบอลกับตัวก็คือเอตมาดริดดีกว่านะครับผมสองอย่างนี้สองอย่างนี้ก็คือเอตมาดริดดีกว่านะครับผมโอเค ทำเกมรุกแอตมาดริดดีกว่านะฮะ ball control ลิเวอร์พูลดีกว่า และเอ่อเลี้ยงบอลแอตมาดริดดีกว่าเล่นบอลกับตัวแอตมาดริดดีกว่านะอย่างอื่นเท่ากันนะในแถวนี้โอเคแล้วก็มาตรงนี้นะครับผมกระโดดนะฮะกระโดดโมงนะครับผมโมงเนี่ยของแอตมาดริดอยู่ที่เก้าสิบสองนะแอตมาดริดเก้าสิบสอง ลิเวอร์พูลเก้าสิบ แอตมาดริดดีกว่านะกระโดดนะครับผมกระโดดของแอตมาดริดเก้าสิบเอ็ดของลิเวอร์พูล แปดสิบเก้าโอ้โหห่างกันสองเลยนะนะตรงนี้ห่างกันสองเลยนะแสดงว่าของแอตมาดริดดีกว่าตรงนี้นะครับผมแล้วก็มีทำเกมรับ หกสิบ ของลิเวอร์พูลห้าสิบเก้า นะฮะห้าสิบเก้าแอตมาดริดดีกว่าบอลนิ่ง ห้าสิบเก้าของลิเวอร์พูลห้าสิบแปดแอตมาดริดดีกว่านะฮะดุดัน aggression หกสิบสามของลิเวอร์พูลหกสิบเอ็ดแอตมาดริดดีกว่านะครับผม เอาว่ะ นะฮะส่งสั้น เก้าสิบสี่เอ้ยส่งสั้นแปดสิบสี่ของลิเวอร์พูลแปดสิบสองนะฮะเปิดบอลแปดสิบหกลิเวอร์พูลแปดสิบสามนะฮะลูกตั้งเตะเจ็ดสิบเก้าลิเวอร์พูลเจ็ดสิบเจ็ดนะฮะความโค้งแปดสิบห้าลิเวอร์พูลแปดสิบสี่โอ้โห แถวนี้ลิเวอร์พูลกินเอแอตมาดริดกินขาดนะครับผมแถวนี้แอตมาดริดกินขาดนะฮะจริงๆแล้วต่อไป หน้านี้นะหน้านี้เลยหน้านี้เลย นะฮะเดี๋ยวนะจัดก่อนจะให้มันตรงกันก่อนประมาณนี้ตรงปะ โอเคหน้านี้ speed นะครับผม speed เก้าสิบเก้าลิเวอร์พูลเก้าสิบเก้าเหมือนกันไม่ไม่ห่างครับผมเก้าสิบเก้าเหมือนกันแต่ speed ต้น เก้าสิบแปดลิเวอร์พูลเก้าสิบหกหายไปสองเลยนะครับผม นะฮะแล้วก็มีแข็งแกร่งแปดสิบห้าของลิเวอร์พูลแปดสิบหกแข็งแกร่งดีกว่าลิเวอร์พูลแข็งแกร่งดีกว่านะฮะ stamina เก้าสิบสองลิเวอร์พูลเก้าสิบเอ็ดนะฮะอันนี้โกไม่ต้องดู skill ก็น่าจะเหมือนกันหมดนะครับผม skill เหมือนกันหมดฮะสไตล์เหมือนกันเลยแต่ข้อแตกต่างก็น่าจะชัดเจนแล้วนะฮะน่าจะชัดเจนแล้วนะครับผมลิเวอร์พูลมีบวกก็คือที่ดีกว่าของแอตมาดริดนะ ที่ดีกว่านะก็คือ ball control ดีกว่า ball control ดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวนะมันมีอีกอย่างหนึ่งที่ดีกว่าเมื่อกี้คืออะไรวะ ball control ดีกว่าแข็งแกร่งนะครับผม ball control ดีกว่าแข็งแกร่งดีกว่าที่เหลือแอตมาดริดกินหมดเลยนะฮะที่เหลือแอตมาดริดกินหมดเลยกินเยอะด้วยนะครับผมนะทำเกมรุกดีกว่าเลี้ยงบอลบอลกับตัวดีกว่าลูกโหม่งดีกว่าเกมรับดีกว่าส่งสั้นเปิดบอลลงเตะดีกว่า speed เท่ากันแต่ speed ต้นดีกว่า stamina เยอะกว่า เอาง่ายๆก็คือ ไม่ต้องบอกแล้วมั้งนะแอตมาดริดดีกว่านะแต่ส่วนใหญ่คนใช้ลิเวอร์พูลกันไม่รู้ทำไมเหมือนกันส่วนตัวผมก็เป็นนะ หรือว่าดูเฉพาะทีมหรือเปล่าหรือว่าดูเฉพาะแค่ว่าทีมเออแอตมาดริดมันก็เป็นแบบ ก็แอตมาดริดอ่ะมันก็อาจจะไม่ค่อยน่าใช้อะไรเงี้ยแต่พอลิเวอร์พูลแบบทีมใหญ่แบบมีซูเปอร์สตาร์เยอะมีไอคอนเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็ เล่นลิเวอร์พูลก็ไม่แน่เหมือนกันนะหรือว่ามัน boost ง่ายก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ถ้าโดยรวมเทียบกันช็อตต่อช็อตเลยก็คือ เอตมาดริดดีกว่าเวอร์ชันนี้ดีกว่าของตอเรสนะของตอเรสเวอร์ชันนี้ดีที่สุดนะครับผมเทียบกันช็อตต่อช็อตเลยนะทำเกมรุกดีกว่านะเกมรุกดีกว่าครองบอลก็ถ้าโดยรวมก็ดีกว่าโมงโดยรวมก็ดีกว่าสองสั้นเปิดบอลดีกว่าสปีดโดยรวมก็ดีกว่านะครับผมก็คือกินขาดอยู่นะ ไม่ได้สูสีกันเลยนะเอาจริงเอาตรงๆก็คือไม่ได้สูสีเลยนะครับผมของของเอตเลติโกมาดริดกินขาดเลยนะหลายอย่างด้วยนะครับผมกินขาดหลายอย่างลูกโหม่งดีกว่านะสปีดต้นดีกว่าทำเกมรุกดีกว่าครองบอลดีกว่าโซสั้นเปิดบอลลูกตั้งติความโค้งดีกว่าอีกนะผมก็คือดีกว่าเกือบทุกอย่างห่างเออต่างกันแค่สองอย่าง ที่ที่ฝั่งลิเวอร์พูลได้เปรียบก็คือบอลโทรนกับแข็งแกร่งแค่สองอย่างแล้วก็บวกอย่างละหนึ่งเท่านั้นนะครับผมแต่ฝั่งเอสเนี่ย เอสกินขาดนะฮะกินขาดเลยโดยเฉพาะลูกโหม่งบวกสอง นะบวกสอง นะฮะเอาเรื่องนะถ้าเทียบกันช็อตต่อช็อตก็คือเอตเลติโกมาดริดดีกว่าอย่างแน่นอนนะครับผมไม่เชื่อก็ลองไปเทียบกันดูนะ ถ้าดูแค่พันๆอย่างเงี้ยเฮ้ยเก้าเก้าเออสิบเก้าเก้าทำเกมรุกเก้าแปดเก้าเก้าโอเคเรามาดูลิเวอร์พูลเอ้ยเก้าเก้าเหมือนกันเอ้ยตัวนี้ดีตัวนี้ดี มันก็ดูไม่ต่างแต่ถ้าเทียบกันจริงๆอ่ะแบบช็อตต่อช็อตอันต่ออันเลยอ่ะ นี่แหละ ของจริงนะครับผมเอตเลติโกมาดริดดีกว่าอย่างแน่นอนนะฮะถ้าใครมีสองเวอร์ชันนี้ก็ให้เลือกเอสไปเลยนะครับผมยังไงก็ boost เอสเป็นมาดริดอะไรอย่างเงี้ยถ้าใครจะใช้นะตอเรสนะแต่ถ้ามีแบบพวกเจอราร์ดพวกโอเว่นอย่างเงี้ย ที่มันต้อง boost ลิเวอร์พูลด้วยกันมันก็มันก็เป็นทางเลือกหนึ่งเหมือนกันนะใช่ว่าเวอร์ชันเวอร์ชันนี้จะไม่ดีนะก็ดีก็คือถ้า boost ลิเวอร์พูลเวอร์ชันนี้ก็จะได้พวกเจอราร์ดไปด้วยได้โอเว่นไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแต่ถ้า boost เวอร์ชันนี้ดีโก้ฟอรันก็มาใครกะมีฟอรัน มีตอริส ได้ใครอีกวะเดี๋ยวนะขอดูก่อนเอ็ดมาดริดมีใครมั่งอะ ที่เป็น iconic moment มันก็มีฟอร์ลันอะยืนคู่ฟอร์ลันก็ได้นะเอาจริง นะมีฟอร์ลันนี่ไงสองคนนะครับผมยืนคู่ฟอร์ลันผมว่าก็โหดเลยนะคู่เนี้ยนะฟอร์ลันตอริสนะครับผมก็ได้ boost สองคนฟอร์ลันกับตอริสถ้าลิเวอร์พูลก็จะได้สามคนนะฮะมีตอเรสมีโอเว่นมีเอ่อ อ่าเจอราร์ดใช่ปะ ใช่ปะมีอลองโซ่ด้วยลิเวอร์พูลนะฮะมีชาเบียร์ลองโซ่ด้วยแต่ส่วนใหญ่คนไม่ค่อยใช้อลองโซ่กันนะโอเว่นก็เห็นบางครั้งเจอราร์ดนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้แล้วนะครับ นะฮะโอเคก็อยู่ที่คนเล่นนั่นแหละว่าจะเล่นทีมไหนแล้วกันนะถ้าเล่นลิเวอร์พูลก็ต้องเป็นของตัวลิเวอร์พูลนี่แหละ boost ได้หลายคนนะครับผมถ้าเป็นเอตมาดริดก็ เวอร์ชันเวอร์ชันไหนวะ เวอร์ชันนี้ดีสุดนะครับผมเวอร์ชันนี้ถ้าเป็นแบบคนเดียวนะเฉพาะตอนนี้ก็คือดีสุดถ้าถ้าแบบเป็นทีมก็ ถ้าเลือกแบบเป็นทีมนะแบบ boost หนึ่งทีมแล้วได้ไปหลายคนก็คือลิเวอร์พูลเพราะว่ามันมีนักเตะเยอะกว่าตั้งสี่ห้าคนนะฮะตั้งสี่ห้าคน นะฮะก็เจอราร์ดโอเว่น ตอเรสแล้วก็ลองโซ่สี่คนนี้ลงทีมด้วยกันมันก็จะค่าพลังก็จะเพิ่มขึ้นในเวลา boost ลิเวอร์พูลนะครับผมถ้า boost เอตมาดริดก็จะได้แค่สองคนก็คือตอเรสกับดิโก้ฟอร์ลันนะแต่ถ้าเทียบแบบตัวต่อตัวก็คือ ตอเรสเวอร์ชันนี้ดีสุดนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะวันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.